สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำผึ้งก็จะพาน้องๆมาเล่นเกมเติมตัวเลขที่หายไป หนึ่งถึงสิบ ตัวเลขฮินดูอารบิกชุดที่ 1 กันค่ะ น้องๆ พร้อมเล่นเกมกับพี่น้ำผึ้งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง แอปเปิลตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขสามกันค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะน้องๆ แอปเปิลตัวเลขที่หายไปก็คือเลขหกนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สองนะคะ มังคุดตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ มังคุดตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สามนะคะ สตรอเบอรี่ตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหกกันค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่แล้วค่ะน้องๆ สตรอเบอรี่ตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สี่ค่ะ ฝรั่งตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ ฝรั่งตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสองนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่ห้าค่ะ สับปะรดตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขห้ากันค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ สับปะรดตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่หกค่ะ แตงโมตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ แตงโมตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่เจ็ดค่ะ ส้มตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขสามกันค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะ ส้มตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขห้านั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่แปดค่ะ มะม่วงตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขห้ากันค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่แล้วค่ะ มะม่วงตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขแปดนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่เก้าค่ะ องุ่นตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขสองกันค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่แล้วค่ะ องุ่นตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสามนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สิบ ทุเรียนตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใดจับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหกกันค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่แล้วค่ะน้องๆ ทุเรียนตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสิบนั่นเองค่ะ น้องๆ คงจะได้ฝึกเติมตัวเลขที่หายไป หนึ่งถึงสิบ ตัวเลขฮินดูอารบิกกันแล้วนะคะ น้องๆ อย่าลืมนะคะ หากน้องๆ อยากเก่งคณิตศาสตร์ น้องๆ จะต้องฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ นะคะ หากน้องๆ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ M ทู P Math Tutor นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย